พี่น้องเลยเรื่มตั้งแต่ไรอ่ะเด็กเด็กเด็กใช่ไหมที่ตัดผมมันโรงจับให้ตัดผม ตัดเล็บต้องตัดจับให้ตัดเล็บไม่นั้นมันไม่ตัดเล็บ แปรงฟันต้องจับแปรงฟัน ต้องจับกันรอกันเตือนหมดในห้องน้ำ เป็นว่ามาจริงเนาะ ที่ใส่แพมเพิร์สจับที่ล้างปัสสาวะจับที่ล้างอุจจาระจับ ที่ไปโรงเรียนต้องจับ ข้าวสุนัตจับกันก่อนแต่ก่อนนี่เวลาที่ข้าวสุนัตนี่เขาเบกบ่าเพื่อให้เด็กบายเฉย ใช่ไหมมันไม่เหมือนป่านนี้ปัจจุบันนี่เขาใช้ยาแล้วก็เย็บ แต่ก่อนนี่คือ ผมท้ามาต้นท่านข้าวสุนัตนี่ระบบน้อยเขาว่าระบบอ่ะไปหนังกันแก่ต้นกล้วยดู <laughs> เนาะว่าเนาะเอาใช้ไม้ใช้ไม้ตับมาอ่ะ ใช้ไม้ตับขีดแล้วก็ นะหรือว่าคือจ่ายคลิปปุ๊บปั๊บตึกเขาใช้อะไรดำๆมา
โคตรทุกท่านนั้นผมไว้
เอออะไรอะไรดำๆมาเขาโรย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 เสร็จเลยก็ฮะ พาฉุบเผาเออรักษาเพนี่รุ่นนี้นะว่าท่านรุ่นนั้นนะนะบางเนา ท่านมาอ่ะท่านได้ใช้ไม้ตับขีบ <laughs> ลากให้ยืดปุ๊บแล้วก็ตัดปั๊บเลยไม่จะมีเย็บมาบางคนเนี่ยปลกลบมาต้องตกสองรองสองคน ก็โอ้เขาก็เลย เขาเรียกอะไรนะคือว่าจัดงานใหญ่ตัวเพื่อให้เด็กมีมีกำลังใจ ใช่ไหมแต่ว่าเรือเรือมันเล่นกันก่อนเล่นก่อนไม่ตัดไม่ก้าวสุนัตกลัว ไปโรงพยาบาลบางคนก็ต้องจับ หมอแค้นฮักหมอที่ฮักซ้ำก็ต้องจับ ไม่นั้นเราทำไม่ได้อะมนุษย์มันไม่ยากไปไม่ยากอยู่นี่ บางคนที่แต่งงานก็ต้องจับอืม <laughs> แต่ว่าจับไปแต่งงาน คือต้องจับตั้งเพศพี่น้องไม่มีใครเดินไปสบายๆหรอก สุดท้ายพอจะเสียชีวิตอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้มาลาอิกะฮ์ลงมาเอาวิญญาณกระชากออกไปวันนาซิอาตินาซอา นะอัลลอฮฺตะอาลาให้มาลาอิกะฮ์กระชากออกไป เมื่อนั้นแหละมนุษย์ หมดทุกอย่างเลยเมื่อวันที่เขาบอกว่าอัลลอฮ์เอาเล็บลบไม่เสย ขี่รถขี่รถไปชนตัดขาไม่มีปัญหายังมีชีวิตเลยแต่วันที่ทุกอย่างมันหมดสิ้นประดาตัวจริงๆวันที่เขากระชากวิญญาณออกจากร่างกายของเราไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนั้นแหละเป็นวันที่เดือดร้อนที่สุดสำหรับมนุษย์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนอนอยู่บนเตียง ของท่านนะ มาลาอิกาตมุตอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามมาลากุลเมาต์ กระชากวิญญาณของท่านนบี เอาวิญญาณของท่านนบีนบีบอกว่าเพื่อนนะ ซักรอตุลเมาต์ ความเจ็บปวดแห่งความตายการเจ็บปวดแห่งความตาย จิบรีนอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามพอนบีพูดแบบเนี้ย จิบรีนก็เลย หันหน้าไปทางอื่น ยารอซูลุลลอฮ์บอกยาจิบรีน ทำไมท่านเกลียดฉันหรือ จิบรีนบอกว่าฉันไม่สามารถดูท่านตอนในขณะท่านเสียชีวิตได้เพราะมันเจ็บปวดเหลือเกิน มาลาอิกาตมุ